สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆสบายท้องมาฝากอีกแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำต้มจืดลูกชิ้นกุ้งกันนะคะ นี่ก็เป็นลูกชิ้นกุ้งนะคะ นี่ค่ะ เราก็ จะมีอีกซุปก้อน2ก้อนนะคะ ผัก กะหล่ำปลีนะคะ ผักชีแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำนะคะทุกคน น้ำก็เริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่ซุปก้อนลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้ซุปก้อนละลายก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนซุปก้อนก็ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะ เอาลูกชิ้นใส่ลงไปเลยเนาะทุกคน ชิ้นกุ้งนะคะ นี่แหละค่ะทำไมปุ้ยถึงแบบบางทีทำลูกชิ้นไว้ ให้เป็นประโยชน์นะคะ ทุกคนเราจะทำต้มจืดมาใส่มาม่าใส่อะไรกินก็ได้นะคะ ทุกคน ง่ายๆนะคะ เป็นพวก ลูกชิ้น กุ้งลูกชิ้นปลานี่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดอีกทีค่ะ นี่ค่ะน้ำก็เริ่มเดือดนะคะ ทุกคน ลูกชิ้นก็เริ่มแยกออกจากกันนะคะ ทุกคน นี่ ปุ้ยก็จะใส่ผักกะหล่ำลงไปเลยเนาะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆสบายท้องเรานะคะ เราจะกินกับ เส้นมาม่าก็ได้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ ทุกคน นี่ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดอีกทีค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคน นี่ใส่เลยซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ เราก็มาชิมรสชาตินะคะทุกคน แค่นี้ก็พอแล้วละค่ะ ปุยไปเห็น ปุยมีเส้นบุกอยู่นะคะ ปุยก็จะใส่ไปด้วยนะคะ นี่ วันนี้เราก็กินแบบนี้นะคะ ทุกคนง่ายๆเลยเนาะ ลูกชิ้นกุ้งปุยจะเปราะบางนิดนึงนะคะเพราะว่าปุย ทำสูตรผิดนิดนึงนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรกินได้เหมือนกันค่ะ นี่ นะคะ เดี๋ยวให้ น้ำเดือดอีกทีเติมผักชีเติมพริกไทยก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ นี่ค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะทุกคน นี่ค่ะ โรยผักชีลงไปนะคะ เพื่อความหอม ปิดไฟเลยนะคะทุกคน แล้วก็เติมพริกไทยอันนี้ตามใจชอบเลยนะคะพริกไทย ปุยก็จะใส่เยอะหน่อย หอมชอบค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้มจืดลูกชิ้นกุ้งนะคะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะตัก รับประทานได้แล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้เอาเมนูง่ายๆสบายท้องมาฝากนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน